สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแพทนะคะในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาด้วยเรื่องของอาการปวดท้องเฉียบพลันซึ่งเราอาจจะพบได้ในเด็กนะคะมีทั้งทุกๆช่วงวัยเลยนะคะวันนี้เราก็อยู่กับคุณหมอนะคะแพทย์หญิงศิริลักษณ์เจนุวัฒน์กุมารแพทย์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะในวันนี้ก็เป็นเรื่องของอาการปวดท้องค่ะซึ่งบางทีเนี่ยมันปวดแบบอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาแบบเฉียบพลันไม่ทราบสาเหตุอาการแบบนี้เนี่ยเกิดได้จากอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็อาการปวดท้องเฉียบพลันในเด็กเนี่ยนะคะจะแบ่งเป็น2สาเหตุหลักๆคือสาเหตุแรกเนี่ยเกิดจากโรคทางอายุรกรรมนะคะที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือการติดเชื้อที่กระเพาะอาหารหรือลำไส้หรือว่าท้องเสียพวกนี้นะคะส่วนโรคกลุ่มที่2เนี่ยคือเป็นโรคทางศัลยกรรมนะคะซึ่งโรคทางศัลยกรรมเนี่ยก็จะแบ่งตามช่วงวัยนะคะเช่นอาจจะเป็นพวกลำไส้กลืนกันหรือว่าไส้ติ่งอักเสบซึ่งจะเจอในเด็กโตนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมซึ่งอันนี้ก็คือต้องไปพบแพทย์เพื่อการรักษาผ่าตัดอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับเด็กโตเนี่ยคือแพทย์ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากังวลเพราะว่าเขาก็บอกเราได้เขาปวดท้องเขาอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอะค่ะบางทีเขาร้องเนี่ยคือตัวเองก็เคยเป็นแม่นะคะร้องมาไม่รู้ร้องอะไรเอ๊ะปวดท้องหรือเปล่าจะเข้าห้องน้ำหิวนมหรืออะไรต่างๆคือเราจะสังเกตยังไงในเด็กเล็กว่าเขาปวดท้องอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คงต้องสังเกตดูที่เช่นว่าอาการที่เราสังเกตว่าร้องกวนเนี่ยเราดูซิว่าเราจัดการเปลี่ยนผ้าอ้อมดูแล้วไม่มีสาเหตุอื่นๆแล้วเด็กยังมีร้องกวนมากไหม
ค่ะ
ร้องจนกระทั่งตัวงอไหมนะคะหรือว่าร้องจนหน้าดำหน้าแดงเลยหรือเปล่า
อือฮึ อืม
นะคะหรือในเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการทางระบบทางเดินอาหารอื่นๆช่วยเช่นร้องเหมือนปวดท้องร่วมกับมีอาเจียนนะคะหรือว่ามีท้องเสียหรือว่าท้องอืดอันนี้เนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
สันนิษฐานเนี่ยพ่อแม่เด็กก็จะสันนิษฐานว่าน่าจะร้องกวนจากเรื่องอาการปวดท้องนะคะ
อืมซึ่งถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยถ้าร้องแบบนี้เนี่ยต้องนำมาพบแพทย์เลยหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยในเด็กเล็กเนี่ยพ่อแม่มักจะพามาอยู่แล้วเพราะเด็กมักจะร้องไห้ไม่หยุดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เด็กเด็กก่อนเข้าวัยเรียนเด็กโตหน่อยนะคะหรือเด็กที่เข้าวัยเรียนแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาการว่าอาการปวดท้องมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ค่ะ
อย่างในเด็กเล็กอะค่ะอาการหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ มือใหม่จะกังวลมากก็คือที่เขาเรียกว่าโคลิกร้องโคลิกนี่อยากจะให้คุณหมออธิบายสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่คุ้นกับศัพท์นี้
ก็โคลิกก็คืออาการปวดท้องร้องกวนนะคะในเด็กช่วง3เดือนแรกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะคะแต่ว่าบางคนก็เชื่อว่ามี เรื่องระบบประสาททำงานไม่ค่อยดี หรือบางคนก็เชื่อว่ามีลมในท้องมาก หรือบางคนเคยเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องการแพ้นมวัวนะคะแต่โดยสรุปก็คือไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
อือฮึ อืม
แต่จะเจอว่าเด็กเนี่ยมักจะมีอาการร้องกวนงอแง
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงๆนะคะเวลาร้องก็ร้องจนหน้าดำหน้าแดงร้องจนตัวงอ
อืม ค่ะ
สักช่วงหนึ่งเช่นเป็นชั่วโมง เป็นเวลาเช่นคนนี้จะร้องตอนเย็นก็จะร้องตอนเย็นเวลานี้ทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วพอเวลาหายก็หายเป็นปกติ
อืม ค่ะ
อันนี้ซึ่งจะเจอได้นะคะในช่วงเด็ก 3 เดือนแรก แต่ที่จะต้องระวังเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องดูว่าเด็กเนี่ยมักจะเวลาสบายดีจะปกติเลยนะคะไม่มีอาเจียนนะคะ
อือฮึ
ต้องระวังอาการที่ว่ามีอาเจียนไหมมีอาเจียนเป็นน้ำดีสีเขียวๆปนไหมนะคะหรือมีอาการผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
อา ค่ะ
ถ้าน้ำหนักขึ้นดีไหมกินนมได้ปกติไหมถ้าอาการทุกอย่างอย่างอื่นปกติดีหมดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพาพบแพทย์แล้ววินิจฉัยว่าเป็นการปวดท้องจากโคลิกเนี่ยเราก็มักจะให้เป็นคำแนะนำนะคะบางรายก็อาจจะให้ยาขับลมช่วยบ้างนะคะ
อืม ค่ะ อุ๊ยแต่อย่างโคลิกเนี่ยแพทสงสัยมากว่าทำไมเด็กเขาถึงต้องร้องในช่วงเวลาเดิมๆคือลูกของเพื่อนแพทเนี่ยก็มีว่าเขาจะบอกเลยว่าพอเริ่ม6 โมงเย็นเนี่ยเอาละรู้เลยว่าจะมาละต้องตั้งมือเตรียมรับมือดีๆพอ3 ทุ่มปุ๊บหยุดแบบแอะแอะอยู่ดีๆก็หยุดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหายทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะมันมีอะไรเซ็ตสวิตช์อยู่หรือเปล่า
ก็อย่างที่บอก คือ ยังไม่ทราบสาเหตุแต่ลักษณะของโรคมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือคนไหนร้องกี่โมงหยุดกี่โมงก็มักจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ
อา ค่ะ ค่ะแล้วเขาบอกว่าเวลาร้องเนี่ยคือร้องเหมือนจะเป็นจะตายจริงๆแต่พอหายก็ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปกติมาก
มันปกติ ค่ะ
คืออันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาหนักจะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อย่างตัวคุณแม่เนี่ยจะเครียดมากคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงอะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นโคลิกอะค่ะ
ใช่ คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาเนี่ยเราก็จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อยืนยันจริงๆว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเป็นโรคทางกายอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราตรวจซักประวัติตรวจร่างกายแล้วเนี่ยไม่มีความผิดปกติใดๆเนี่ยเราก็จะอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าโรคโคลิกเนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางกายอะไรอาการเด็กมักจะเป็นอย่างนี้ถ้าช่วงที่เด็กมีอาการร้องกวนเหมือนปวดท้องงอแงเนี่ยเราก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่จะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของคนเลี้ยงด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยปัญหาหนักคือคนเลี้ยงจะหงุดหงิดมากซึ่งบางทีเนี่ยพอเราไปหงุดหงิดไปเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยลูกก็ยิ่งรู้ว่าเราอารมณ์หงุดหงิดพวกนี้เด็กเขาก็จะยิ่งรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเขาก็จะยิ่งร้องมากดังนั้นคนเลี้ยงก็ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เวลาเด็กร้องกวนงอแงเนี่ยบางทีเราก็อาจจะอุ้มหรือว่าจัดท่าให้อยู่ในท่าที่สบายขึ้นเปลี่ยนผ้าอ้อมถ้ามีการเปียกชื้นอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็บางรายก็อาจจะใช้ยาขับลมช่วยหรือว่าอาจจะ
ค่ะ อืม
อุ้มพาดบ่าให้เลอออกแล้วก็พอถึงเวลาหยุดเขาจะหยุดได้เองคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ต้องกังวลเพราะว่าอย่างที่เราจะต้อง
ค่ะ
ตรวจร่างกายซักประวัติตรวจร่างกายให้มั่นใจแล้วว่ามันไม่ได้มีความผิดปกติอื่นๆจริงๆ
อืมแต่ก็คือไม่มีขนาดแบบว่าร้องจนช็อกหรือว่า
ถ้าเป็นโคลิกจะไม่มีจนถึงขนาดนั้นค่ะ
อะไรไป ไม่มีใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นทำใจให้สบายๆจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยควรจะ
ค่ะ ค่ะ
support มากๆเลยนะคะมาเปลี่ยนกันอุ้มคนละชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าบางทีแหมพูดปุ๊บให้ควบคุมอารมณ์คือเวลาเราพูดเราพูดได้แต่พอถึงจุดนั้นเนี่ยบางทีก็อยากจะโยนทิ้งไม่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็อาจจะแบบว่าต้องช่วยการรับมือไว้อย่างนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นอาการของโคลิกและถ้าเป็นอาการปวดท้องอย่างอื่นอย่างสมัยโบราณเนี่ยคือเขาก็จะเอามหาหิงทาท้องสมัยนี้เขายังทำอยู่ไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆถามว่าแนะนำไหมเราก็ไม่ได้แนะนำนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยทาแล้วเกิดอาการแพ้เป็นผื่นแพ้ก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
งั้นอันนี้ก็ต้องระวังเพราะบางคนทาทีโอ้โหแทบจะชโลมทั้งตัว
ค่ะยังจำได้อยู่เลยค่ะ
นะคะ
<laughs> ยังจำกลิ่นได้ด้วยค่ะสมัยทาน้องนะคะ
คือบางคนมีการแพ้แล้วบางคนเป็นเหมือนกับลักษณะคล้ายๆไหม้อย่างนี้ก็มี ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับเป็นการรักษาแบบประคับประคองเนี่ยแหละค่ะคือพอบทเด็กจะหายเนี่ยถึงแม้ไม่ทาอะไรเนี่ยเขาก็จะหาย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ก็หาย อืมแล้วอย่างนี้จะมีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนไหมคะก่อนที่ จะต้องพามาพบคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าคำแนะนำสำหรับเด็กที่เป็นอาการเรื่องปวดท้องเฉียบพลัน ทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็คืออันที่หนึ่ง ให้ดูอาการก่อนว่าอาการไหนที่ควรจะต้องมาพบแพทย์นะคะเช่นว่ามีอาการปวดท้องและอาการเนี่ยเป็นปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือว่าปวดจนตัวงอเดินไม่ไหวเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์นะคะหรืออาการปวดที่บริเวณตำแหน่งที่ขวาล่างเช่นเราสงสัยว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือมีอาการปวดร้าวไปที่ไหนอันนี้อาจจะต้องมาพบแพทย์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะคะหรืออาเจียนเป็นน้ำดีปน
อืม ค่ะ
ถ่ายเป็นเลือดหรือถ่ายดำที่สงสัยเลือดออกในทางเดินอาหารอันนี้ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะหรือว่าเด็กมีอาการขาดน้ำปวดท้องมากแล้วมีอาเจียนท้องเสียจนขาดน้ำหรือเด็กมีไข้สูงร่วมด้วยแล้วก็ซึมนะคะ
ค่ะ อืม อือฮึ
หรือว่ามีประวัติว่ามีการกระแทกท้องที่รุนแรงมาก่อนแล้วเด็กปวดท้องพวกนี้ควรจะต้องพาพบแพทย์นะคะ
ค่ะ อืมโอ้โฮคือฟังแทบจะทุกอาการถ้าปวดท้องเฉียบพลันหรือปวดมากๆเนี่ยยังไงพบแพทย์จะดีกว่าเพราะบางทีเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าลูกปวดเพราะอะไร
ก็วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะถ้าเกิดช่วงแรกปวดแต่ยังไม่ได้ปวดมากอันที่หนึ่งก็อาจจะลองทานยาขับลมหรือยาเคลือบกระเพาะดูก่อนว่าอาการดีขึ้นไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้นอนพักก่อนแล้วก็ให้กินอาหารอ่อนๆแล้วก็ลองสังเกตอาการเบื้องต้นว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วอาการดีขึ้นไหม
อืม
ถ้ารอปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นน่าจะต้องมาโรงพยาบาลแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินยานอนพักแล้วอาการปวดท้องมันน้อยลงหรือหายไปพวกนี้อาจจะสังเกตอาการต่อที่บ้านได้
ค่ะ อือฮึ อืม
ค่ะ
นะคะแล้วเรื่องของโยงเข้าไปกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงอาการท้องผูก ถ้าเด็กท้องผูกก็ปวดท้องได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะพัดเคยได้ยินเรื่องเด็กคนหนึ่งค่ะอายุ3ขวบแล้วปวดท้องมากตอนตี3ตี4คุณพ่อเนี่ยต้องพาไปนั่งรอหน้าห้องฉุกเฉินเพราะว่ารอคุณหมอจะมาตอนเช้าปรากฏว่าพอคุณหมอมา ตรวจไปตรวจมาเอ้าเกิดท้องผูกไม่ถ่ายคุณหมอก็มีวิธีสวนอะไรต่างๆทำให้ถ่ายหายเลยคือบางทีมันก็เป็นได้เหมือนกัน
ท้องผูก เป็นได้ก็คือส่วนใหญ่ถ้าปวดท้องเฉียบพลันอย่างที่บอกก็คือเราจะแยกโรคเป็น2กลุ่มหลักๆคือโรคทางอายุรกรรมกับโรคทางศัลยกรรมที่เรากังวลคือโรคทางศัลยกรรมซึ่งถ้ามาพบแพทย์ช้าพวกนี้อาจจะมีปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะเช่นว่าถ้าเป็นไส้ติ่งอักเสบอย่างเงี้ยมาพบช้าก็อาจจะเกิดไส้ติ่งแตกนะคะหรือว่าในเด็ก
อืม
บางวัยถ้าเป็นพวกกลุ่มลำไส้กลืนกันถ้ามาพบช้าก็อาจจะทำให้เกิดลำไส้เน่าได้เพราะฉะนั้นที่กังวลเนี่ยก็คือเรื่องของโรคทางศัลยกรรมนะคะถ้ามาพบแพทย์ช้าอาจจะมีอันตราย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะแหมวันนี้คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะก็คงจะทราบแล้วว่าอาการไหนเนี่ยควรจะเป็นกังวลหรืออาการไหนควรจะไปพบแพทย์อย่างทันท่วงทีหรือว่าอาการไหนยังสามารถดูแลที่บ้านได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้แพทย์และคุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ